สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับ Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะ มื้อนี้นัทได้ก๋วยเตี๋ยวขาหมูตุ๋นเนาะค่ะ มาจากน้ำซุปขาหมูที่นัทกินมื้อนั้นล่ะค่ะ นัทกะที่เหลือ ขาหมูที่เหลือนัทกะเอามาตุ๋นเฮ็ดน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวจ้ะ เครื่องแน่นๆ เลยจ้ะ มาเด้อจ้ะ มา เครื่องก๋วยเตี๋ยว นัทกินเส้นของตัวนี้เนาะค่ะ เนี่ยจ้ะ เส้นตานี่ <laughs> เส้นก๋วยเตี๋ยวจ้ะ มาเด้อจ้ะ แซ่บๆ บีบบักนาวใส่ก่อน ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น ขาหมูตุ๋น เป็นหม้อเลยจ้ะ ขาอีหลีเลยจ้ะ นี่กระดูกนี่ น้ำซุปกระดูก ใส่แครอท แล้วก็ใส่ผัก หัวผักที่นัทตำส้มตำล่ะค่ะ หัวผักสวีทค่ะ มาเด้อจ้ะ เครื่องแน่นๆ ไข่นำจ้ะ มีไข่ต้มนำ เนื้อเปื่อยๆ เนื้อหมูเปื่อยๆ จ้ะ แล้วก็มีผักกาดลวกนำจ้ะ ใส่ผักกาดลวกนำ ใส่แครอท มาจ้ะ ลองชิมเบิ่งรสชาติเป็นจั่งใด นัทมักแบบว่าเปรี้ยวหวานจ้ะ บ่เปรี้ยวปานใด บีบบักนาวเพิ่มอีกจ้ะ นัทก็ใส่น้ำส้มสายชูนำจ้ะ แต่ว่าบีบบักนาวซอยให้เปรี้ยว โรยหอมซอย บ่เผ็ดปานใดนำจ้ะ นัดก็ใส่อีก พริกเผาเนาะจ้ะเนาะ นี่ เผ็ดๆ เลย ก๋วยเตี๋ยวบ่กินบ่เผ็ดบ่แซ่บเด้อจ้ะ ออกเปรี้ยวหวานแหน่ สิแซ่บก๋วยเตี๋ยว อื้อหือ สุดยอดเลยจ้ะ มาเด้อจ้ะ เต็มถ้วยปอลอเลยจ้ะ พูนถ้วย <laughs> กินเบิดบ่เนาะ <laughs> มาจ้ะ ซดฮ้อนๆ เนาะจ้ะ สุดยอดเลย เนื้อเปื่อย หม่องนี้หม่องกึ๋นมันน่ะจ้ะเนี่ย ยำกึดๆ บ่มีตะเกียบจ้ะ ใส่ตะเกียบก็บ่เป็นนะ <laughs> บ่ถนัด มาจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆ แซ่บ กินถืกเนื้อเอ็นนะจ๊ะ ส่วนเอ็น แซ่บ ไปเปื่อยมันๆ ซะล่ะ ผักกาดลวก ถั่วงอกสด แซ่บจ้ะ แซ่บ มีแฮงคักจ้ะ ส่วนน้ำ เนื้อเปื่อย มาเด้อจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวแน่นๆ นำกัน เครื่องแน่นคัก นัดเฮ็ดน้ำซุปขาตุ๋นหมูเนาะจ้ะ แล้วก็นัดใส่อันนี้นำจ้ะ นัดใส่ซินนามอนนะคะ นัดใส่อบเชยนำค่ะ บัดนี้มันหอม แฟนก็ย่างเข้ามาถามว่า เธอทำอะไร ทำไมหอมจัง เหมือนก๋วยเตี๋ยวอยู่เมืองไทยเลย ว่าซั่นนะ นัดครั้งแรกในอันนี้ค่ะ แฟนบอกว่าหอมจัง ว่าซั่นนะ ทุกทีเหม็นแล่นออกจากห้องครัวค่ะ <laughs> บัดมื้อนี้แล้วก็ มื้อนี้ลาวว่าหอมหอม เธอทำอะไรหอมจัง หอม ว่าซั่นนะ คึดฮอดเมืองไทย แฟนว่า ก็เลยว่าฉันทำก๋วยเตี๋ยว ใส่อันนั้นอบเชยค่ะ ซินนามอน เนื้อกึดๆ อยากให้ซดนำกันเด้จ้ะ แซ่บๆ มีแฮงครับ มีแคบหมูด้วยจ้ะ แต่ว่าบ่เอามา เพราะว่านี่ก็เครื่องแน่นแล้วจ้ะ แซ่บ ไข่ แซ่บ หอมกระเทียมเจียวนำจ้ะ เลิกงานมาซดก๋วยเตี๋ยวนี่มีแฮงคัก กับน้ำส้มตำประมาณเนี้ย กระดูก ถั่วงอกทั้งลวกทั้งสด ใส่ไข่ต้มนำก็เข้ากันดีดีจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวน่าสิเฮ็ดรสชาติแบบว่า ออกเปรี้ยวหวาน แต่ว่าต้องมีเผ็ดนำ ถ้าบ่เผ็ดบ่แซ่บ แล้วแต่ผู้มักจ้ะ แล้วแต่รสเฮา แล้วแต่เฮามักรสใดเฮาก็ปรุงเอา เอ็นมัน เอ็นกับกระดูก หมูตุ๋นยังมีเหลือในจานด้วยจ้ะเนี่ย ยังหลายอยู่ ผักลวก <coughs> จ้า น่ะก็อิ่มแปร่เลยค่ะ เครื่องแน่นคักจ้ะ กินบ่เบิดเลยอยู่หน่อยหนึ่ง จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ สิได้บ่พลาดทุกคลิปที่นัดโหลดลงค่ะ สำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ